รากที่อยู่ในดินกับรากที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันจะเป็นคนละอย่างกันนะครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการปลูกต้นไม้อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เหมาะกับการปลูกต้นไม้ในห้องนอนมาก โดยเฉพาะกับใครที่กลัวว่าในดินของคุณเนี่ยจะมีแมลงนะครับ งั้นเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยดีไหมครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ ผมเคยมีคน DM มาถามนะครับว่าเราปลูกต้นไม้ในห้องนอนเนี่ยแล้วเราจะกำจัดแมลงยังไงนะฮะซึ่งบางครั้งเนี่ยก็จะใช้เจ้าตัวสารเคมี แต่บางครั้งเนี่ยเราปลูกในห้องนอนเราก็อาจจะไม่ได้อยากใช้สารเคมีซะทุกครั้งนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยจะแอนตี้พวกสารเคมีไปเลย เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแชร์วิธีการปลูกต้นไม้อีกวิธีหนึ่งนะครับที่คุณสามารถปลูกได้ในห้องนอน แล้วก็ปลอดภัยจากพวกแมลงในดินได้ด้วยนะครับประมาณ 99% เลยแหละ มันก็คือวิธีการปลูกต้นไม้ในเมล็ดป๊อปเปอร์นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักเมล็ดป๊อปเปอร์นะครับเมล็ดป๊อปเปอร์เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเมล็ดดินเผาที่ปั้นออกมาเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะครับเขาจะมีหลากหลายขนาดนะครับเล็กกลางใหญ่เล็กมากใหญ่มากสำหรับใครที่เคยปลูกต้นไม้เทอราเรียมเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับเจ้าตัวป๊อปเปอร์นี้แล้วนะครับอ่ะทีนี้ทำไมเราถึงต้องปลูกในเมล็ดป๊อปเปอร์นะครับมันดียังไง มันดีตรงที่ว่า 1 คือมันสะอาดนะครับข้อที่ 2 ก็คือเมล็ดป๊อปเปอร์เนี่ยมันสามารถ reuse ได้นะครับ คือพอเราสมมติว่ามันอยากจะเปลี่ยนต้นไม้อื่นแล้ว หรือว่ามันเก่าแล้วเนี่ยก็นำไปล้าง แล้วก็นำมาใช้กับต้นใหม่ได้นะครับ ข้อที่ 3 และข้อนี้เนี่ยสำคัญมากเลยก็คือว่าการปลูกด้วยเมล็ดป๊อปเปอร์เนี่ยมันจะทำให้ไม่มีศัตรูพืชในดินนะครับมาก่อกวนอย่างเช่นพวกตะขบเอยหรือว่าไส้เดือนอะไรอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นมาในเมล็ดป๊อปเปอร์นะครับ ข้อที่ 4 อันนี้ผมคิดเองนะ คือมันจะเป็นการโชว์รากอย่างหนึ่งด้วยนะสำหรับใครที่ปลูกในห้องเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับเป็นอ c เซสซอรี่บางคนเขาชอบดูรากเห็นการเจริญเติบโตของรากของต้นไม้แล้วเนี่ยว่ามันมีการงอกงามมากแค่ไหน อันนี้เนี่ยก็เป็นความชอบส่วนตัวนะสำหรับผมเนี่ยถือว่านี่เป็นข้อดีนะครับอ๋อแล้วก็ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือว่าดูแลง่ายมากนะไม่ต้องดูแลอะไรเยอะเลยปลูกในดินเนี่ยยังต้องดูแลอะไรมากกว่าอีกนะครับส่วนข้อเสียของมันเนี่ยก็คือว่าจะต้องใช้อย่างถูกวิธี แล้วก็ไม่ใช่ว่าต้นไม้ทุกๆ ต้นจะสามารถปลูกได้ในป๊อปเปอร์นะครับรวมไปถึงการให้ปุ๋ยเนี่ยจะไม่สามารถให้ปุ๋ยได้อย่างสะดวกง่ายๆ เหมือนกับการปลูกในดินที่เราจะแบบใส่มูลไส้เดือน หรือว่าใส่นู่นใส่นี่ลดลงไปนะครับอันนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันไปอ่ะคุณอาจจะมีคำถามอยู่ว่าแล้วต้นอะไรล่ะที่สามารถปลูกได้ในเมล็ดป๊อปเปอร์บ้างนะครับต้นไม้ที่สามารถปลูกในเมล็ดป๊อปเปอร์ได้ก็คือต้นไม้ที่สามารถชำในน้ำได้ คุณลองนึกในใจเลยนะครับว่าต้นไม้ต้นไหนเนี่ยที่มันสามารถขยายพันธุ์โดยการปักชำในน้ำและรากงอกน่ะพวกนั้นเนี่ยมันจะสามารถปลูกในเมล็ดป๊อปเปอร์ได้นะครับ เอาอย่างนี้นะครับ พูดเยอะแล้วงั้นเรามาทดลองให้ดูกันเลยดีกว่านะครับว่าทำยังไงนะครับ
ผมมีเจ้าต้นพลูฉลุต้นนี้นะครับ ที่พอเขาเริ่มโตมาแล้วเนี่ยทรงเขามันเลื้อยยาวออกมาแบบไม่ค่อยสวยใช่ไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการไปชำน้ำให้รากเขาออกสักนิดนึงก่อนนะครับ ตัดตรงนี้เลยแล้วกัน ชึบ เห็นไหมว่าตรงนี้เนี่ยมีรากขึ้นมานะฮะผมก็จะตัด ตรงนี้ เสร็จแล้วสิ่งที่เราได้เนี่ยก็จะเป็น ตัวกิ่งนะครับพร้อมกับรากเดี๋ยวพอเราเอาไปแช่น้ำเนี่ยเขาก็จะมีรากงอกขึ้นมาเพิ่มนะครับเสร็จแล้วก็เอาตัวที่เราตัดได้นะครับมาแช่เอาไว้ในน้ำอย่างนี้ไม่ต้องใส่น้ำเยอะมากนะครับให้ตัว รากเนี่ยอยู่ในน้ำพอเวลาผ่านไปเนี่ยพอรากเขางอกออกมามากกว่านี้ปั๊บเราค่อยมาทำการอัปเดตกันอีกทีนะฮะ
เรามาอัปเดตกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผ่านมาแล้ว 10 วันนะครับ 2 ต้นที่เราได้ทำการตัดแล้วมาแช่น้ำเอาไว้เนี่ยได้มีรากงอกขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างดูต้นนี้นะฮะ ชึบ รากงอกออกมาแบบนี้เลยนะครับ ก็คืออย่างนี้เนี่ยคือพร้อมแล้วนะครับที่เราจะทำการถ่ายโอนไปอยู่ในตัวเม็ดดินเผานะครับ ส่วนอีก ชิ้นหนึ่งที่เราตัดออกมาเนี่ยก็มีรากงอกออกมาเยอะเหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าเขามีใบเหลืองอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ดึงเขาออกนะครับ ตรงอื่นเนี่ยก็สุขภาพร่างกายดีนะฮะ ตอนต่อมาเนี่ยเราก็จะนำเจ้าตัวเมล็ดดินเผาหรือป๊อปเปอร์เนี่ยไปแช่น้ำเอาไว้ก่อนให้มันมีความชื้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผมเตรียมเอาไว้ในกระบะนี้แล้ว จริงๆเนี่ยจะใช้ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ที่ผมมีเนี่ยมันเป็นไซส์เล็กอย่างนี้นะฮะ สิ่งที่เราต้องเตรียมต่อมาคือภาชนะที่เราจะใส่นะครับ ผมใช้เป็นโหลแก้วอย่างนี้นะครับ เหตุผลที่ผมใช้เป็นโหลแก้วเนี่ยเพราะว่าเราจะได้เห็นรากเขาเวลาที่เขาเจริญงอกงามออกมาแล้ว ผมว่ามันเป็นอะไรที่เป็นการตกแต่งอีกอย่างหนึ่งนะฮะ สวยดี ขั้นแรกนะครับ ผมจะใส่เจ้าตัวเมล็ดป๊อปเปอร์ลงไปก่อนเป็นการรองก้นนะครับ ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยผมจะปลูก2อันนี้รวมกันเลยในกระถางในโหลนี้นะฮะ ผมก็จะจับน้องเขาเนี่ย ให้อยู่เป็นช่อนะครับ ให้ลอยๆไว้อย่างนี้ ถือไว้อย่างนี้นะฮะ จากนั้นผมก็จะ ใส่เจ้าป๊อปเปอร์ลงไป ใส่ลงไปให้ท่วมนะครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้ต้นพลูฉลุที่ปลูกในเมล็ดป๊อปเปอร์แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าเขามีรากตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ใส่น้ำลงไปนะครับ ให้อยู่ประมาณสักเท่านี้ 1/3ของเจ้าตัวโหลแก้วนะครับ ผมใส่น้ำลงไปประมาณ 1/3 นะครับ เพื่อที่จะให้รากเขาเนี่ยยังสามารถสัมผัสกับน้ำได้อยู่นะฮะ พอเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาเจ้าต้นนี้มาวางไว้ที่แสงรำไรก่อนนะครับ เป็นการพักให้เขาปรับตัวนิดนึง จากนั้นเนี่ยก็ค่อยพอเขาเริ่มแข็งแรงดี พอรากเริ่มงอกแล้วผมก็จะเอาไปวางไว้ในห้องนะครับ หรือว่าตรงบริเวณไหนที่เราต้องการ แล้วเรามาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับ ว่าเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย
เป็นยังไงนะครับในการปลูกในป๊อปเปอร์แบบนี้
อันนี้คือผ่านมาแล้ว1สัปดาห์นะครับ เราจะสามารถเห็นได้ว่ารากของเขาเนี่ยมีการยาวงอกขึ้นมาไปหาน้ำนะครับ แบบนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แล้วนี่ก็ผ่านมาแล้ว 3 อาทิตย์นะครับ กับเจ้าต้น พลูฉลุที่ผมน่ะทำการขยายพันธุ์มาแล้วมาปลูกในเมล็ดป๊อปเปอร์แล้วก็มาตั้งเอาไว้ในห้องหัวนอนของผมเนี่ยมาสัก 2 อาทิตย์ได้แล้วนะครับ เรามาดูการเจริญเติบโตของเขานะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่ารากเนี่ยมันยาวขึ้นมาแล้วนะครับ ทั้งโดยรอบเลยนะฮะ นี่นะ แล้วก็มีรากขนๆข้างบนนี้ด้วยไม่รู้ว่าในนี้เห็นปะ มีรากตรงนี้เป็นขนๆด้วยนะครับ เติบโตตลอดเลยนะครับ แต่แม่แววเห็นไหมฮะ ว่ามันมีใบเหลืองเกิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นความผิดของผมเองอ่ะมันมีวันที่แบบว่า ผมทิ้งเอาไว้จนแบบว่าลืมไปแล้วน้ำมันแบบแทบจะหมดตรงเนี้ย ซึ่งต้นพลูฉลุนะครับต้องบอกเอาไว้ก่อนว่าต้นพลูฉลุเนี่ยเป็นต้นที่ถ้าเกิดว่าความชื้นของมันที่มันเคยมีเนี่ยมันผิดเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยมันจะโชว์ในเรื่องของใบเหลืองขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมก็ทำการไปเติมน้ำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปนี้เนี่ยก็ต้องคอยระวังอย่าแบบลืมเขาจนเกินไปเพราะอย่างที่บอกคือการปลูกในเมล็ดป๊อปเปอร์เนี่ยมันไม่ต้องการการดูแลเยอะนะฮะก็ถ้าเกิดว่าน้ำมันลดลงไปเยอะเกินไปเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังนะครับต้นอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าต้นนี้เนี่ยมันจะค่อนข้าง sensitive กับความชื้นนิดนึงนะครับเจ้าพลูฉลุนะครับเอาเป็นว่า confirm ตรงนี้เลยนะครับว่าปลูกในเมล็ดป๊อปเปอร์เนี่ยรอดแล้วก็รากงอกงามดีนะครับแต่ช้าก่อนนะครับทุกคนฟังวิดีโอนี้แล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปเอาต้นไม้ที่คุณมีอยู่ในดินเนี่ยไปล้างรากแล้วก็เอามาปลูกในป๊อปเปอร์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าการทำอย่างนั้นเนี่ยมันไม่การันตีเสมอไปว่ามันจะออกรากให้คุณนะครับหนำซ้ำมันอาจจะทำให้ต้นไม้ของคุณเนี่ยเกิดการรากเน่าเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ารากที่อยู่ในดินกับรากที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันจะเป็นคนละอย่างกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเปลี่ยนจากการปลูกในดินมาปลูกในน้ำเนี่ยแนะนำว่าให้นำต้นไม้นะครับล้างรากให้สะอาดนะครับแล้วก็ลองไป ให้เขาใช้ชีวิตอยู่ในน้ำก่อนนะครับโดยการหล่อน้ำเขาไว้ตรงรากนะครับให้รากมันมีการงอกขึ้นมาเพิ่มถ้าเกิดสมมติว่ามันรากมันเยอะมากเนี่ยก็ตัดแต่งรากนะครับ แล้วก็ไว้ในน้ำสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆพอเราเห็นว่ารากใหม่ของเขาเนี่ยมีการงอกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันแปลว่ารากเขาเดินแล้วนะครับถึงสามารถนำมาปลูกถ่ายโอนในเมล็ดป๊อปเปอร์ได้การปลูกต้นไม้ในเลก้าอย่างนี้นะครับวิธีการให้ปุ๋ยของเขาคือเราจะใช้ปุ๋ยน้ำนะครับเอาปุ๋ยเนี่ยมาละลายน้ำให้เจือจางเสร็จแล้วก็มาให้น้ำเขานะครับเป็นไอเดียคล้ายๆกับการปลูกผักแบบไฮโดรนะครับนั่นนี่ก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ให้ปุ๋ยเขาเลยเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเวลาที่เราปลูกต้นไม้ในน้ำแล้วมันจะเจริญเติบโตได้ค่อนข้างช้านะครับเราก็ให้สารอาหารเขานิดนึงหรือว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะพาเขาไปรับแสงแดดธรรมชาติเนี่ยบ้างก็ได้นะครับอาทิตย์ละครั้ง2ครั้งก็ดีนะครับอย่าลืมว่ายิ่งเราปลูกต้นไม้ในห้องนอนเนี่ยการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยมันจะช้ากว่าการปลูกต้นไม้ในดินที่อยู่ข้างนอกนะฮะฝากเอาไว้นะครับผมหวังว่าผมจะครอบคลุมทุกเรื่องนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะให้พูดถึงเรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์ลงมาใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับจะตามผมที่เพจ Uncle Bank หรือว่าที่ Instagram Hi Uncle Bank ก็ได้นะครับมาพูดคุยทักทายกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Uncle Bank แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมมีวิดีโอใหม่ออกมาเนี่ยเมื่อจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ เรามาดูกันว่าวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย